สำหรับใครที่กำลังมองหาเวลาเราซื้อ iPhone 13 เนี่ยครับผมแล้วเราจะต้องหาบริการของเจ้าตัวของการเคลมเครื่อง เราขอยกลักษณะของอีกหนึ่งอย่างครับผมของทาง dtac ครับผมคำว่าความเซอร์ไพรส์ของ dtac เนี่ยครับผมหรือค่ายอื่นๆเนี่ยครับผมเขาก็จะมีบริการของการ support ในการดูแลตัวเครื่อง แต่คลิปนี้เราขออนุญาตลงลึกไปที่ dtac ก่อนนะครับผมขออนุญาตลงลึกไปที่ dtac เอาละเรามาเริ่มต้นกันที่ dtac เวลาซื้อเครื่องเนี่ยครับผมเขาจะให้เราตัดสินใจทันทีว่าเราเนี่ยครับผมสามารถที่จะเลือกซื้อประกัน หรือจะไม่ซื้อประกัน นี่คือ 2 ทางเลือกนะครับ เวลาเราเข้าไปที่ศูนย์บริการ เวลาเราเข้าไปศูนย์บริการเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เลือกเนี่ยครับผมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเราเลือกเนี่ยครับ มันก็จะมีอีก 2 ข้อครับผมก็คือเจ้าตัวของApple Care กับเจ้าตัวของdtac Mobile Care 2 ตัวนี้ครับผมมันต่างกันอย่างไรบ้าง 2 ตัวนี้มันต่างกันตรงราคาเลยครับผมเอาละเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวของ dtac Mobile Care กันก่อนนะครับผมเวลาเข้าไปอย่าตกใจเดี๋ยวพนักงานเขาถาม เหมือนผมก็ต้องถามอย่างหนักว่าเจ้าตัวของ dtac Mobile Care เนี่ยครับ เขารับประกันอย่างไรบ้าง เขารับประกันเจ้าตัวของเจ้าตัวนี้จะแบ่งเป็น 2 โปรนะครับผมจะแบ่งย้ำว่าแบ่งเป็น 2 โปร ซึ่งโปรหนึ่งเนี่ยเขาจะรับประกันแค่ตัวจอ ย้ำนะครับแค่ตัวจอ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับทั้งเครื่องและจอ ในลักษณะอะไรกิริยานะครับ เวลาจะไปเคลมย้ำนะกิริยาในการไปเคลมก็คือ ตกแตกเปียกพัง ตกแตกเปียกพังมันคืออุบัติเหตุ หากมันไม่ใช่คำนี้เนี่ยครับผมเคลมไม่ได้นะครับ เช่น ตกหน้าจอแตกอย่างเงี้ยไปเคลมได้ มือถือเปียก ทำให้เครื่องมันดับ สามารถที่จะเอาไปเคลมได้ ซึ่งพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับผม ต้องอยู่ในแพ็กเกจของเครื่องบวกจอ ย้ำนะครับว่าเครื่องบวกจอ อย่างเวลาเราซื้อเจ้าตัวของ iPhone เนี่ยครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเราซื้อตัวของ iPhone ต่ำกว่าราคา 4,000 กว่าบาท40,000 บาทเนี่ยครับก็จะมีอีกราคาหนึ่งแต่ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นของผมเนาะเป็น iPhone 13 Pro Max ขนาดความจุ 256 นะครับผมสิ่งที่ผมโดนก็คือว่าผมตัดสินใจเลือกเจ้าตัวของราคาอยู่ที่ 2,184 บาท ก็คือเครื่องบวกจอเผื่อซวย เผื่อนะครับเพราะว่า เราต้องใช้งานกับเจ้าตัวของ mobile นาน ดังนั้นเราก็จะได้รับ SMS ซึ่ง SMS ดังนี้เนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะค้นให้ดูนะครับ เจ้าตัวของ SMS เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขารับประกันกับใคร เขารับประกันกับเจ้าตัวของdtac Sunday ย้ำนะครับว่าเขารับประกันกับหน้าเจ้าตัวของ dtac Sunday พอหลังจากนั้นเนี่ยครับผมเจ้าตัวของ dtac Sunday เนี่ยครับผมเขาก็จะส่งบิลค่าใช้บริการมาเรียกเก็บเงินกับเราเนี่ยครับผมอีกครั้งหนึ่งในเดือนถัดไปในราคาเพิ่มเติมอีก 21,000 บาททำได้แค่จุดจุดนั้น เวลานั้นเวลาเดียวเท่านั้นผมย้ำนะครับว่าทำได้แค่จุดจุดนั้น เวลานั้น วันเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมเมื่อเวลาเราสมัครบริการตรงนี้ไปแล้วเนี่ยครับ ทางของ dtac นะครับเขาก็จะเอาเครื่องเนี่ยให้ Sunday เขาเอาไปเคลม แล้วเวลาการเคลมเนี่ยครับผมเคลมอย่างไรเขาบอกว่าเจ้าตัวของวิธีการของการเคลมเนี่ยครับก็คือเขานับมูลค่าของ 40,000 สมมุติว่าเราซ่อมไป ปึ้งปึ้งปึ้งไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมสมมติว่าเราซ่อมไปครั้งแรกเราหมดไปเกือบ 25,000เนี่ยครับผมแสดงว่าเราเหลือวงเงินอีกประมาณครึ่งหนึ่ง ของราคาเครื่องที่ซื้อในวันนั้น แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อประกันในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องโดน ถ้าเกิดว่าอยากจะได้นะครับผม เราก็ต้องอย่างส่วนตัวผมถ้าเอาเครื่องบวกเจ้าตัวของจอเนี่ยครับผม เครื่องบวกจอเนี่ย มันก็จะอยู่ราคาตกต่อเดือนเนี่ย260 บาทต่อเดือน เพื่อที่จะว่าให้มีใครเนี่ยครับผมมารับประกันหรือมาดูว่าเฮ้ยเรามันสามารถที่จะเคลมได้จริงๆนะ นี่คือ เจ้าตัวของการเคลมของเจ้าตัวของ iPhone ครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับผมเจ้าตัวของ dtac Mobile Care เนี่ยครับผมเขาจะรับประกันแค่ 1 ปี เอาละครับ เรามาดูอีกเจ้าตัวหนึ่งครับผมเจ้าตัวของ Apple ครับผมเจ้าตัวของ Apple นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำไมราคาถึงแพงกว่าในขณะที่ dtac Sunday แค่ประมาณ 2,200 นะครับผมเจ้าตัวของ Apple เนี่ยครับ คือเขาจะรับประกันเครื่องประมาณ 2 ปีย้ำนะครับว่า ประกันเครื่องเนี่ยครับผมประมาณ 2 ปี ซึ่งความคุ้มครองนะครับเกิดจากอุบัติเหตุย้ำนะครับว่าเกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้น 2 ครั้งในทุกๆ 12 เดือน โอเคไหม2ครั้งในทุกๆ 12 เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็จะดูว่ามูลค่าของเจ้าตัวของเครื่องเนี่ยครับผมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งต้องซื้อภายในวันนั้นเหมือนกันนะครับผม โดยการบวกเงินไปเลยครับ 6,632 บาท แต่รับประกัน 2 ปีสำหรับคนที่ต้องการซื้อ iPhone 13 แล้วใช้งานในระยะยาว ดังนั้นเนี่ยครับ สิ่งดังกล่าวเนี่ยมันก็จะทำให้ iPhone 13 เนี่ยครับสามารถที่จะรับประกันได้ว่าหากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสามารถที่จะเคลมได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปส่งเหมือนกับเจ้าตัวของ Sunday แต่ถามว่า Sunday เนี่ยครับผมเขาก็เอาไปซ่อมที่ไหน <laughs> เขาก็เอาไปซ่อมที่ Apple แหละครับเขาไม่ได้ไปซ่อมเองเขาไม่ได้ไปซ่อมร้านนอก ดังนั้นก็สบายใจได้ทั้งคู่แต่อย่างน้อยเนี่ยครับผมการที่เราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเจ้าตัวของ Apple ได้โดยตรงเนี่ยครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ทำให้สะดวกใจมากกว่าเดิม ย้ำนะครับ เมื่อเราสะดวกใจมากไปกว่าเดิมเนี่ยครับผมโดยไม่ต้องผ่านใคร รับรองว่ามันเร็วกว่าการใช้ของเจ้าตัวของ dtac Mobile Care ซึ่งราคามันแพงกว่า แต่อย่างน้อยเนี่ยครับผมได้บริการที่ happy กว่า เช่นเดียวกันย้ำนะครับว่าหากว่าเราไปเนี่ยครับ dtac เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกว่าซื้อประกันและไม่ซื้อประกัน แต่ถ้าซื้อประกันเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็น 2 ข้อก็คือข้อที่เป็นการซื้อแบบทันที แล้วก็ซื้อแบบ dtac Mobile Care ที่เป็นแบบ ของ Sunday รับประกันเพียงแค่ 1 ปี แต่ว่าอีกเจ้าตัวหนึ่งเนี่ยครับผม เจ้าตัวของ Apple Care Plus เนี่ย ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งคือ 6,632 บาทเอาละคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมถ้า เจ้าตัวของ Apple Care เนี่ยครับก็สามารถที่จะบวกราคา Plus โดยการซื้อประกันเข้าไปในเครื่องได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าdtac Mobile Care มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของเจ้าตัวของการรับประกันเนี่ยครับผมไม่ใช่เจ้าตัวของการซื้อเนี่ยครับผมสามารถที่จะเอาตรงเนี้ยไปอยู่ในบิล ซึ่งเขาจะขอให้เราเนี่ยครับผมขยายวงเงิน กรณีดังกล่าวอะครับผมบอกแล้วให้ไปทำที่หน้าเคาน์เตอร์ เพราะว่าเขาจะขยายวงเงินเป็นกรณีพิเศษในเดือนเดือนนั้นให้ เพื่อว่าสามารถที่จะรองรับในการใช้งานในการใช้ของเจ้าตัวของในการซื้อประกันโดยเข้าไปสู่บิลค่าบริการของ dtac ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็ safe ดีเหมือนกันนะครับ คือเรามีหลักฐานทั้งขึ้นทั้งร่องเลยว่า มีบิลค่าใช้บริการของทาง dtac เคยเรียกเก็บบริการนี้นะ และเราก็ติดสัญญาเจ้าตัวของ iPhone 13 กับเจ้าตัว dtac นี้นะ ดังนั้นเนี่ยครับ เวลา dtac ร่วมมือกับเจ้าตัวของประกันเจ้าตัวของ Sunday แถมมีหลักฐานในบิลค่าใช้บริการ ด้วยหลาย ๆ เหตุผลมันจึง คิดว่า น่าจะทำให้เราสามารถ save หลักฐาน เก็บหลักฐานได้ดี ไม่แพ้กับเจ้าตัวของ Apple Care Plus เหมือนกัน เอาครับผม และนี่คือการซื้อประกันเวลาเราเดินเข้าไปที่ช็อป dtac เนี่ยครับผม ให้คิดเลยนะครับอ้าวถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่มีความรู้หรือไม่ได้เอ่ยถึงขอให้เราตระหนักถึงว่านี่คือสิทธิพิเศษสำหรับในเดือนเดือนนี้เท่านั้นครับ